กรณีศึกษาการแบ่ง Class ของหุ้นเพื่อกุมอำนาจบริษัท การถือหุ้นเปรียบเสมือนการเป็นเจ้าของกิจการ และผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้บริหารและกำหนดทิศทางของบริษัท แต่รู้หรือไม่ว่าประโยคนี้อาจจะไม่ได้เป็นจริงเสมอไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ถือหุ้นใหญ่ของทุกคนเมตะรวมตัวกันโหวตไล่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กออกจากตำแหน่ง CEO ของบริษัท แต่ก็ไม่สามารถไล่ชายคนนี้ลงจากตำแหน่งได้ แล้วทำไมผู้ถือหุ้นซึ่งเปรียบเสมือนเจ้าของบริษัทถึงไม่สามารถไล่ CEO ออกจากบริษัทได้ คำตอบของเรื่องนี้ก็คือ โครงสร้างของผู้ถือหุ้นในบางบริษัท รวมถึงเมตานั้นจะแตกต่างจากบริษัทอื่นๆ โดยมีการแบ่งประเภทของหุ้นในบริษัทออกเป็นหลายประเภท ซึ่งของเมตานั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ แบบแรก คือหุ้น Class A ที่นักลงทุนซื้อขายในตลาด NASDAQ โดยทั่วไป ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านหุ้น และผู้ถือหุ้นทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุม หนึ่ง เสียงต่อ หนึ่ง หุ้น แต่ในขณะเดียวกัน เมตาก็ยังมีหุ้นอีกชนิดที่เรียกว่า หุ้น Class B ซึ่งไม่ได้ซื้อขายอยู่ในตลาด NASDAQ แต่ถูกถือโดยผู้ก่อตั้งและพนักงานระดับสูงเพียงไม่กี่คน โดยมีปริมาณรวมกันถึง สี่ร้อยสอง ล้านหุ้น และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กคนเดียวก็ถือหุ้น Class B มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นหลักก็คือหุ้น Class B จะมีความพิเศษกว่าหุ้น Class A ด้วยการมีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุมมากถึง สิบ เสียงต่อ หนึ่ง หุ้น นั่นหมายความว่า มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กจะมีสิทธิ์ในการโหวตมากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากสิทธิ์ในการโหวตทั้งหมดของบริษัท เท่ากับว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ถือหุ้นทั้งหมดจะรวมตัวกันไล่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทและดำรงตำแหน่ง CEO ออกจากบริษัท ไม่เพียงแค่หุ้นเมตาเท่านั้นที่มีระบบการจัดคลาส เพราะแม้แต่ Alphabet บริษัทแม่ของ Google เองก็มีการแบ่งผู้ถือหุ้นมากถึง สาม คลาส โดยที่ถ้าเราซื้อหุ้น Alphabet ด้วยตัวย่อ จี โอ โอ จี แอล จะเปรียบเสมือนการซื้อหุ้น Class A ซึ่งมีสิทธิ์ออกเสียงและได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนหุ้นปกติโดยทั่วไป แต่ถ้าเราซื้อหุ้นตัวย่อ จี โอ โอ จี จะหมายถึงการซื้อหุ้นใน Class C ที่แม้จะได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนกัน แต่ผู้ถือหุ้นจะไม่มีสิทธิ์ในการโหวตเพื่อกำหนดทิศทางของบริษัทได้ อีกทั้งยังมีหุ้นใน Class B เหมือนกับเมตาที่เหล่าผู้ก่อตั้งและผู้บริหารมีสิทธิ์ในที่ประชุมมากถึง สิบ เสียงต่อ หนึ่ง หุ้น โดยสาเหตุหลักที่บริษัทเหล่านี้ต้องมีหุ้นหลายชนิด ก็เพื่อให้ผู้บริหารรวมถึงผู้ก่อตั้งยังสามารถรักษาอำนาจในการตัดสินใจทิศทางที่สำคัญของบริษัทได้ และยังลดโอกาสในการถูกควบคุมกิจการจากบริษัทอื่นหรือบุคคลภายนอก และแม้ว่าการแบ่งหุ้นออกเป็นคลาสอาจทำให้นักลงทุนรายย่อยเสียเปรียบ แต่ในบางกรณีการแบ่งหุ้นออกเป็นคลาสก็อาจกลายเป็นข้อดีได้เหมือนกัน อย่างในกรณีหุ้น Berkshire Hathaway ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่บริษัทนำรายได้กลับไปลงทุนและแทบจะไม่เคยปันผลออกมาเลย อีกทั้งยังทยอยซื้อหุ้นคืนอยู่ตลอด จนส่งผลให้ราคาของหุ้นอยู่ในระดับสูง ทำให้สภาพคล่องของหุ้นต่ำ จนบริษัทต้องออกหุ้น Class B ซึ่งมีมูลค่าน้อยกว่าหุ้น Class A ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เท่า และยังไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้นเหมือนหุ้น Class A แต่ผู้ถือหุ้น Class A สามารถแลกหุ้นจาก Class A ไป Class B เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้หุ้นในมือ และสามารถแบ่งขายหุ้นออกมาเพื่อทำกำไรเพียงแค่บางส่วน หรือในกรณีที่นักลงทุนอยากร่วมเป็นเจ้าของเบิร์กไชร์แฮทธาเวย์ ก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้ด้วยการซื้อหุ้น Class B ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นบาทต่อหุ้น แทนที่จะต้องใช้เงินมากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาทเพื่อซื้อหุ้น Class A อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยยังไม่มีการแบ่งคลาสของหุ้นเหมือนในบริษัทต่างประเทศ แต่สำหรับต่างประเทศมีคลาสหุ้นหลายประเภทที่ทำให้เรามีสิทธิ์ที่อาจจะไม่เท่ากับผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ แต่ขึ้นอยู่กับว่าหุ้นที่เราถือให้สิทธิ์อะไรกับเรา ซึ่งหุ้นที่เราถืออาจจะทำให้เราได้ทั้งเงินปันผลและอำนาจโหวตในบริษัท หรืออาจจะแค่มีสิทธิ์รับเงินปันผลแต่ไม่มีอำนาจใดๆในบริษัทเลยก็ได้